ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาพูดถึงติมกับฆาตกรตัดมือว่าแต่ละคนนั้นมีเป้าหมายอะไร และมีโอกาสที่ทั้งสองคนนั้นจะมาเจอกันหรือเปล่าในอนาคต เพราะพอจะมีจุดเชื่อมโยง และเหตุการณ์ที่มีโอกาสที่ตัวละครทั้งสองคนนี้มาเจอกัน โดยผ่านตัวละครของ Zbing ดูเหมือนว่าเบลกำลังตามหาตัว Zbing อยู่คาดว่าเบลนั้นก็ต้องการตัวของ Zbing เหมือนกัน เริ่มจากติมกันก่อน ติมในสถานการณ์ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากำลังทำอะไรอยู่แน่ หลังจากที่มีดนวโลหะที่ไม่สมบูรณ์ที่ไม่ได้ทำจากนวโลหะจริงๆเหมือนจะถูกไปใช้งานในทางที่ผิด โดยที่เนนชานบอกไว้ว่าจะถูกมีดกัดกินจิตใจ หลังจากนั้นติมก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไป มีลับลมคมใน เหมือนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ จากสถานการณ์ที่ติมไปที่สะพานพุทธ โดยไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันแน่ แล้วรู้ได้ไงว่ารถเมล์กำลังตกสะพาน หรือว่าติมวางแผนเอาไว้หมดแล้ว ที่ทำให้รถเมล์ตกสะพาน โดยเล็งคนในรถเมล์ไว้ หลังจากที่รถเมล์นั้นตกสะพาน แล้วติมได้มีการเดินออกมา พร้อมกับถือมีดนวโลหะ และอยู่กับเบลบนสะพาน เบลก็หายไปโดยไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้น และล่าสุดติมได้มาหา Zbing เพื่อทำอะไรบางอย่าง โดยมีความต้องการอะไรกันแน่ เป้าหมายของติมนั้นยังไม่ชัดเจน แต่ติมปรากฏตัวในช่วงจันทรุปราคา และจันทร์สีเลือดพอดี ติมอาจใช้จุดนี้เพื่อทำอะไรแน่นอน ต่อไปพูดถึงฆาตกรตัดมือว่ามีเป้าหมายอะไรที่กำลังทำอยู่ จากในประวัติ Zbing ได้มีการพูดไว้ว่าฆาตกรปริศนาได้ตัดมือคนที่เป็นสตรีมเมอร์ ในคืนหนึ่งฆาตกรได้บุกมาที่ห้องของ Zbing เพื่อคิดทำร้ายเธอ แต่รอดมาได้เพราะแมวของเธอ จากในภาพได้มีการปล่อยออกมา คือมือของฆาตกรคนนั้น ในภาพก็จะมีรูปของ Zbing อยู่ด้วย คาดว่าฆาตกรต้องการตัวของ Zbing ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง แต่ฆาตกรตัดมือคนนี้ยังหา Zbing ไม่เจอ เพราะ Zbing อยู่ในโลกนิวรณ์ในตอนนี้กับติม เป็นไปได้ว่าติมกับฆาตกรต้องการตัวของ Zbing เหมือนกัน และมีโอกาสที่ติมกับฆาตกรจะได้เจอกัน เพราะติมตอนนี้อยู่กับ Zbing แล้ว ไม่แน่ว่าอาจมีการเผชิญหน้ากันระหว่างสองฝ่าย ที่ติมนั้นได้ตัดหน้าเอาตัวของ Zbing ไป และได้เกิดการแย่งชิง Zbing เพราะอีกฝ่ายต้องการ Zbing เพื่อทำอะไรบางอย่าง อีกฝ่ายก็คาดว่าต้องการเพื่อล้างแค้น มาพูดถึงความสามารถของแต่ละคนกันว่า มีความสามารถแบบไหน มีพลังอะไร เริ่มจากติมกันก่อน แน่นอนว่าติมมีอาวุธที่เป็นมีดนวโลหะ แต่ว่าเป็นมีดที่มีความใกล้เคียงกับเดรัจฉานวิชา เพราะสร้างจากวัสดุที่เป็นของอาถรรพ์ต่างๆ อย่างเช่น ตะปูต่อฝาโลงผีตายโหง ที่เป็นส่วนประกอบของมีดนวโลหะ ปัจจุบันสถานะของมีดเป็นมีดที่มีมนต์ดำอยู่ที่แขนของติม สำหรับมีดนวโลหะเป็นมีดที่สามารถสะกดวิญญาณร้าย สามารถเรียกออกมาได้เมื่อไหร่ก็ได้ พลังอาคมของมีดก็มีเยอะพอสมควร ถึงจะไม่สมบูรณ์ก็ตาม ต่อไปคือความสามารถของฆาตกรตัดมือว่ามีอะไรที่จะไปต่อกรกับติม ถ้าหากว่าในอนาคตสองคนนี้มีโอกาสมาเจอกัน สำหรับฆาตกรตัดมือยังไม่มีความสามารถที่บอกออกมาแต่จะมาลองหาข้อมูลทั้งหมดและวิเคราะห์กันอย่างแรกคืออาวุธที่มีการเปิดเผยออกมาจะอยู่ในประวัติโรงพยาบาลร้างในตอนที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้ไปลองของภายในสถานที่แล้วได้มีเสียงปืนดังออกมาจากโรงพยาบาลร้างพร้อมกับเสียงโหยหวนไม่มั่นใจว่าใครเป็นคนยิงปืนกันแน่แต่ถ้าให้คาดเดาก็คงจะเป็นฆาตกรตัดมือที่ใช้ปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปในโรงพยาบาลและฆาตกรจะมีอาวุธที่เป็นปืนนั่นเองหรืออาจจะมีอาวุธอื่นๆก็ได้นะครับสำหรับเรื่องอาคมของฆาตกรก็จะมีเหมือนกันเพราะว่าฆาตกรตอนนี้เหมือนกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่โดยพิธีจะอยู่ในโรงพยาบาลร้างตามประวัติซึ่งฆาตกรตัดมือก็คงรู้วิธีการใช้อาคมต่างๆเหมือนกันต้องมารอลุ้นกันว่า Zbing จะรอดจากสถานการณ์นี้หรือไม่แล้วทีมกับฆาตกรถ้าเผชิญหน้ากันจะเป็นยังไงใครจะชนะและได้ Zbing ไปหรือบางทีทั้งสองคนอาจจะร่วมมือกันก็ได้เพราะไม่จำเป็นที่ต้องสู้กันยังไงเป้าหมายก็คล้ายกันหรือทั้งสองคนนี้อาจจะไม่ได้มาเจอกันและเผชิญหน้ากันจริงต้องรอทางผู้พัฒนาปล่อยข้อมูลเบาะแสออกมาว่าในเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงกันแน่ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ